หลังจากที่ได้เข้าพบอาจารย์โชแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีขึ้นนะคะก่อนหน้านั้นก็รู้สึก50-50ว่าจะจริงหรือเปล่าแต่พอได้เข้ามาพบอาจารย์แล้วรู้สึกว่าอาจารย์แม่นทุกอย่างรู้แม้กระทั่งว่าสามีเรียนอยู่ที่ไหนทำงานอยู่ที่ไหนนะคะ
นิสัยอะนิสัยอะ
รู้แม้กระทั่งนิสัยว่าเป็นคนนิสัยยังไงอาจารย์บอกหมดทุกอย่างอะค่ะ
อาจารย์โชดูดวงให้แม่นไหมคะ
อาจารย์โชดูดวงให้แม่นมากค่ะจากที่เคยไปดูมาหลายตำหนักหลายสำนักหมดเงินไปเยอะมากแต่มาพบอาจารย์นี่แม่นมากค่ะ
คะแนนความแม่นเต็มร้อยให้อาจารย์เท่าไหร่คะ
ให้เกิน100ค่ะ
เคยไปดูดวงที่อื่นมาบ้างไหมคะ
เคยไปดูมาเยอะมากค่ะ
ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าที่อื่นกับที่นี่แตกต่างยังไงบ้างคะ
ที่อื่นไปก็คือเหมือนไปจะเรียกร้องเงินอย่างเดียว แต่ที่อาจารย์มาก็คือเสียครั้งเดียวจบอะค่ะอาจารย์ไม่เคยเรียกร้องเงินนะคะ เมื่อก่อนก็เคยดูในเว็บติดตามอาจารย์มาเกือบเป็นปีอะค่ะแล้วก็ โทรมานัดอาจารย์ว่าจะขอเข้ามาดูเคยดูในเว็บก็ โจมตีอาจารย์เยอะว่าอาจารย์หลอกลวงหลอกเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เชื่อเราก็เลยมาดูด้วยตัวเอง แล้วมันไม่เป็นจริงอย่างที่ในกระทู้บอกอะค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ